สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้ผมมาเล่นในเอ่อเซิร์ฟเวอร์ Block Drop นั่นเองน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะผมคือเอ่อผมจะมาเล่น Bedwars ในอ่าเซิร์ฟนี้นะผมเพราะว่า Bedwars ในเซิร์ฟนี้เนี่ยมันสนุกนะครับผมแล้วก็ไม่มี lucky block ให้เราปวดหัวด้วยนะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปเอ่อเล่นกันเลยนะผมมาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็แรกนะผมผมจะเล่นเป็นแบบดูโอแล้วกันเพราะว่าเอ่อถ้าเราเล่นเป็นแบบ squad เนี่ยคนมันจะเยอะเกินไปใช่ไหมเออคือเซิร์ฟนี้นะผมมีเลือดเอ่อเห็นไหมมีเลือดอ่าขึ้นข้างบนหัวด้วยนะครับโอเคดูสิว่าเนี่ยมันจับคู่ไวมากนะผมมันแบบไม่ต้องหาเซิร์ฟอะไรแบบนานนะผมโอเคมันก็เป็นอะไรที่ดีไปเลยเห็นไหมเข้ามาแป๊บเดียวแบบจะเริ่มแล้วนะผมคือเร็วมากนะผมมาดูซิเราจะได้คู่ใครนะครับเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยไม่มาย่อใส่เราอย่างนี้นี่โอเค สี่สามสองหนึ่งโอเคผมจะได้คู่กับใครครับเออไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เออเกิดมานะผมจะมีดาบให้เราเลยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมคือเราสามารถปกป้องบ้านของเราได้เลยนะครับก็โอเคนะครับผมผมจะยืนดูดของตรงนี้นะผมเพื่อที่เราจะต่อไปเอาเพชรนั่นเองนะผมอ่าอันนี้ก็จะตัวนี้ก็จะ drop เป็นเหล็กแล้วก็ทองนะครับเพื่อนเราต่อไปเห็นไหมมันก็จะมีทองมาให้เรานะครับโอเคโยฮูตอนนี้ผมเอ่อเอาอันนี้มานะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเราสามารถเสริมแกร่งได้อีกนะผมแล้วก็อัปเกรดได้ด้วยนะครับโอเคผมจะเอาทองใส่ไว้แล้วกันนะครับเพื่อนเราต่อไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอการบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนเราต่อไปเนี่ยเราต้องอยู่กันบ้านนะครับโอเคปึ๊บบล็อกผมว่าบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดน่าจะเป็นเอ่อ obsidian นะครับแต่ ใช้เอ่อใช้แบบ emerald ในการอันนี้นะครับใช้ emerald ในการเอ่ออะไรวะแลกนะครับเออ โอเคผมจะเอาบล็อกไม้แล้วกันในการป้องกันบ้านของเรานะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกันไว้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายนะครับโอเค มา ผมได้นี้ละผมจะเอามาอัพดาบผมดีกว่านะผมเอามาอัพดาบเป็นดาบปูนแล้วนะครับแล้วก็เออทำเป็นบล็อกขนแกะนะครับเพื่อที่เราจะต่อไปตรงกลางอีกนะครับแล้วก็เอาอันนี้มากันไว้นะครับอ่าตรงนี้นะครับนี่เป็นไงพี่ว่าเก่งขึ้นนะ <laughs> เรียนรู้เรียนรู้นะครับโอเคปล่อยมันนะครับโอเคไปดีกว่านะครับไปเอาเพชรดีกว่านะครับโอเคตัวนี้เป็นเพชรเนาะ เฮ้ยฝั่งนี้เขายังไม่ต่อมาเลยว่ะทุกคนเราจะต่อไปตรงกลางดีไหมต่อไปตรงกลางนี่แหละโอเคครับผมต่อไปเลยฟึบฟึบฟึบคือเซิร์ฟนี้มันน่าจะแบบเป็นอะไรที่ยากพอสมควรมั้งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมมาเอา emerald ดีกว่าเฮ้ยสีเขียวจะบุกบ้านเราว่ะทุกคนโอเค ต่อเอา emerald แล้วก็กลับบ้านครับกลับบ้านครับกลับบ้านดีกว่าครับเฮ้ยสีเขียวไปบ้านเราทุกคน สีเขียวไปบ้านเรา ไม่นะ เฮ้ยตกกับดักครับผม โดนกับดักไปดิใช่ไหมเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ emerald มาสี่อันนะครับผมสามารถเอ่ออัพความแข็งแกร่งของเตียงผมได้นะครับแต่แป๊บนึงเราต้องการเอ่อเฮ้ย diamond เราต้องการเอ่อ health pro คืออะไรวะเลือดของเราเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอ่ออ๋อนี่ไงมันจะ regen เลือดโอ้โหโอ้โหก็ประมาณนั้นแหละซึ่งผมไม่รู้นะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูก่อนว่า emerald เราสามารถแลกดาบได้ไหมนะครับอุ้ยดาบเพชรได้เลยโอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยนะครับโอเคแลกบล็อกมาอีกนะครับมีทองอยู่สิบเอ็ดก้อนนะครับก็จะเอาเป็น pickaxe ดีกว่านะครับเอาเป็น pickaxe อ่าเราจะไปบุกบ้านเขากันนะครับก็เออ ชุดเกราะนี้ก็โอเคผมจะเอาเหล็กไว้ให้เพื่อนแล้วกันอ่ะผมจะไปบุกบ้านเขานะครับ ผมก็จะเอาเพชรก่อนดีกว่านะครับจากอัพเป็นแบบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกตกตกด้วยฝีมือของตัวเองอีกแล้ว <laughs> โอ้โหผมอุตส่าห์ได้ดาบเพชรแล้วนะครับผมคือเป็นอะไรที่โอ้โหเซ็งมากโอ้โหพอเราตกเราก็จะอยู่ข้างบนรอเกิดนะครับโอเคหืมตกด้วยฝีมือของตัวเองนี่มันน่าโมโหจริงๆ <laughs> โอ้โหอุตส่าห์แบบไปไกลแล้วนะเมื่อกี้กำลังแบบจะไปแบบบุกบ้านเขาไงแต่โอ้โหสุดท้ายตกมาตายครับผมพระเอกตกมาตาย <laughs> โอเคครับไปครับมี pickaxe ที่ใช้ทองเล็กอ่าในการแลกแบบนิดหน่อยไหมไม่มีเลยหรือ โอเคโอเคผมไปเอาเพชรดีกว่าอ้าวบล็อกผมหายทุกคนอ้าวบล็อก บล็อกหายเออนี่ไง <laughs> ลกลกนี่เฮ้ยมันจะมีคนมา เอามาเฮ้ยตก <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอ step เจอ step step ที่ผมตก ไปแล้วจ้า <laughs> ตกไปแล้วครับผมว้าวว้าว เฮ้ยสุดจริงๆเฮ้ยสีสีน้ำเงินสีเรานี่หว่าโอเคโอเค drop อีกยี่สิบนาทีอีกยี่สิบวินะครับโอเคสนุกจริงๆเอ้า คือสีแดงทำอะไรเราไม่ได้เลยนะเดี๋ยวได้ไปบุกสีแดงไหมทุกคนเขาแบบพยายามแบบสู้กับเขาพยายามจะบุกจะบุกบ้านเราเยอะมากเลยนะแต่เขาทำไม่สำเร็จอ่ะเออผมขอเพชรอีกสักก้อนดิเพื่อน help me help me เฮ้ยมาดิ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 ปุ๊บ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 เรียบร้อย อุ้ยเพื่อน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 โอ้โหตกตกอีกแล้วตกมาตายครับผม <laughs> พระเอกตกมาตายอ่ะโอ้โหจบเลยโอเคโอเคเฮ้ยสนุกว่ะเซิร์ฟนี้สนุกว่ะทุกคนเฮ้ยมาแล้วเพื่อน เฮ้ยทำไมผมเกิดมาผมเลือดน้อยจังวะโอเคจัดการไปได้เฮ้ยเฮ้ยเจ็บแสบมากเลยโอเค อู้อุ้ยโอเคโอเค ทองใช้อะไรได้เนี่ย ไม่ได้นะครับแต่เฮ้ยเพื่อนเอาเอ่อบล็อก obsidian มาปกป้องบ้านเราแล้วนะครับผมแล้วเขาก็มีคนจะพยายามพยายามมาบุกอีกละ สีแดงอีกแล้วนี่แตกไปครับ โอเคโอเคโอเคผมพยายามจะไม่วางบล็อกนะครับ โอเคครับผม เฮ้ยสีแดงเขาถอยเลยว่ะทุกคน <laughs> เขากลัวนะครับผมเฮ้ย เราเป็นแข็งแกร่งขนาดนี้จะไม่กลัวได้ยังไงโอเคกลับไปละกลับไปละขอแค่อย่าตกมาตายก็พอนะครับโอเคเพื่อนเราทำทางไว้อย่างนี้แบบโอ้โหไต่ยากมากนะครับผมคือเอ่อกลัวตกมากเลยนะครับโอเคโอ้ โอ้โอ้ โอเค ซื้อบล็อกนะผมซื้อบล็อกเพิ่มแล้วก็อะไรดีไม้เหรอไม้ไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะโอเคเหล็กก็เหล็กจำเป็นอยู่นะครับโอเคใช้อย่างนี้แล้วกันนะผมที่ขุดใช้ ทองแปดก้อนนะครับที่ขุดใช้ทองแปดก้อนโอเคสามเอาไว้สามเลยนะครับโอเคฮะไปขุดสีแดงดีกว่านะครับสีแดงคือวอนวอนไฟมากเลย แตกไปครับ วู วู โอเคผมเก็บเพชรมานะครับสวยเพื่อน ปลุกไปเลย ทุบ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  ไปไปปึ๊บไฟกับไฟกับผมแหละนี่เป็นไงไฟกับผมก็แตกไปดิครับ หุยหุยหุย ไดมอนด์มาอีกครับผม เฮ้ยสีแดงเลยเนี่ยผมนึกว่าเพื่อนนะครับ แตกเรียบร้อย ว้าว โอ้โอ้โอ้เกือบตายนะครับผมโอเคอัพชุดเกราะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งดีกว่านะครับ emerald แปดเลยเลยเฮ้ยทำไม emerald เยอะจังวะสีอะไรเนี่ย สีอะไรเนี่ย เฮ้ย สี gray ครับผม สี gray สวยเพื่อนสวยสวยสวยแตกแล้วเว้ยว้าวโอ้ คืออันตรายครับผมอันตรายตรงนี้อันตราย <laughs> ในที่สุด <laughs> ฉันก็เป็น god แล้วสินะเฮ้ยได้ emerald มาสี่นะครับไม่รู้ว่าจะอัพอะไรดีสี gray เหรอเนี่ยสี gray เฮลมีเพื่อนมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว หุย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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาเดี๋ยว เขายังจะต่อมานะครับ เฮ้ยไฟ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 ไหม้ไฟไหม้ เฮ้ยไฟไฟไฟ ไฟไหม้ไฟไหม้ โอเคนะครับ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยผมตกโอ้ผมตกทุกคน เฮ้ยทำไมดาบเขาแรงจังวะเพื่อนเราตกแล้วเพื่อน อ้าวเพื่อนเราเกิดไม่ทัน บ้านเราต้องแตกแน่นอนเลยอ้าวยังไม่แตกว้าว come on come on baby come on มาดิมาดิบอกเลยเพลงดาบผมไม่แพ้ใครอยู่แล้วเพลงดาบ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 โอ้โหไปหวันเลย <laughs> เพลงดาบผมไปหวันเลยทีเดียวนะผมโอ้โหเขาชนะแล้วครับทุกคน โอ้ผมแพ้ว่ะโอ้ไม่เป็นไรนะครับ ดีใจกันไป <laughs> ดีใจกันไปเฮ้ยมันใช่จริงๆเลยโอ้โหดูดูโอ้โหแจกเพชรรวยเกินโอ้โหถือว่า <laughs> เป็นอะไรที่ดีนะผมในการเล่นแบบครั้งแรกใช่ไหมเออน่ามันน่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยในที่เล่นแบบนี้นะที่ผมแบบเออเข้ามาแล้วแบบเกือบชนะนะก็สำหรับเออคลิปนี้นะผมก็คงมีเท่านี้เนาะสำหรับ Bedwars แบบ map ของเอ่อเป็นเซิร์ฟของ Block Drop นะผมก็เป็นน่าจะเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศนะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ